มันเหมือนโครงแคมเปญที่ยังคิดไม่สะเด็ดน้ำอ่ะ
ครับ
แล้วก็ในครม.ก็ยังไม่ได้มีการเคาะกันออกมาให้ชัดว่าเงื่อนไข การใช้ไอ้แคมเปญเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็เลยเอ๊ะวันนี้เนี่ยการประชุม
อืม อืม
ฐานรากนะฮะ
ไหนๆก็จะไปถึงร้านค้ารายย่อยแล้วก็
ครับ
คิดต่อไปถึงผู้รับจ้างอ่ะ
ครับ นี่ขนาดคนละครึ่งเนี่ยยัง มารุมมาตุ้มแบบนี้นะยังไม่มีความชัดเจนนะ
อืม
วันนี้รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็น เป็นรัฐมนตรีคลังควบด้วยหรือเปล่าเนี่ยออกมาบอกว่าก็เตรียมปล่อยทีเด็ดอีกดอกหนึ่งเป็นประเภทแบบเสี้ยวหนึ่งโครงการคนละเสี้ยวผมก็เลยงงๆ
ครับ อืม คนละเซี่ยว
<laughs> เพื่อกระตุ้นให้คนที่มีอันจะกินพวกกระเป๋าหนักๆทั้งหลายเนี่ย
อ้าว
ใช้เงินใช้ทองบ้างแล้วรัฐเนี่ยก็จะช่วยเติมส่วนหนึ่งให้นะฮะก็คืออันนี้บอกว่าต้องการกระทุ้งคนที่มีกำลังซื้อมีอันจะกินแล้วไม่ค่อยใช้ตังค์เนี่ยให้ออกมาใช้ตังค์กันบ้างผมก็เลยเอ้ยยังไงเนี่ยก็ยังงงๆอยู่
ครับ
นะฮะ
น่าจะเหมือนกับกลุ่มอาจารย์อารักษ์นี่แหละมั้งตังเยอะใช้น้อย
ครับ <laughs> ใช่หน่อย
<laughs> เขาไปยั่วยังไงอ่ะไปยั่วยังไง
เออเขาจะยั่วไงครับพี่
ก็ดีไง
อืม
ก็บอกว่าจะ
แล้วไอ้ประเภทคนมีตังอย่างนี้นะ
นะฮะ
อืม
เอาเงินมาแจกเสี้ยวหนึ่งอย่ามาพูดเลย
ครับอืม
นะ
เออฮะ
ไปหาสูตรอื่นดีกว่าอย่าคิดแต่แจกดีกว่า
อืม
เออฮะใช่ใช่
คนกลุ่มมีตังคนสูงวัยคนมีตังคนมีเงินฝาก
เออฮะ
คนมีบัตรเครดิต
อืม
วงเงินเป็นแสนเงี้ย
ครับ
ครับ
อืม
อย่าไปเอาเงินไปแจกไปล่อเลย
เออ
ให้ท่านเปลี่ยนวิธีเถอะ
ครับแล้วเขาเอาข้อมูลที่ไหนมาใช้อะครับว่าคนที่พอมีเงินเนี่ยเขาไม่จับจ่ายใช้สอยตรงกันข้ามเขาอาจจะจับจ่ายใช้สอยไม่น้อยไปกว่าเดิมก็ได้
ครับ อืม อืมอืมอ่าฮะ
ครับ ข้อ นะครับข้อสำคัญก็คือว่าเขาไปจับจ่ายใช้สอยที่ไหนเขาก็ไปจับจ่ายใช้สอยในที่ที่เขาไม่ได้จับจ่ายใช้สอยให้กับ
ครับ อืม อืม
คนระดับหาเช้ากินค่ำ
ครับ
พวกคนพวกนี้ไม่เคยไปตลาดสดแน่นอนนะคนพวกนี้ไม่เคยขับรถไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางแน่นอน
ใช่ใช่ ครับ
นะคนพวกนี้ไม่เคยไปซื้อน้ำเต้าหู้หน้าปากซอยแน่นอน
ไม่นั่งแท็กซี่
อืม
ไม่วินมอเตอร์ไซค์แน่นอน
นะครับไม่นั่งแท็กซี่ไม่อะไรเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ลูกค้าเป้าหมายอะ
อืม อ่าฮะ ครับเออ
ครับเขาไม่ใช่ลูกค้าเป้าหมายที่จะไปเอาเงินจากเขามาแล้วเอามาทำอะไรให้เขามาจับจ่ายใช้สอยทำไมครับถ้าในธนาคารแบบนี้ถ้าจอดรถ20ครั้งนะซื้อของ20ครั้งใน1 เดือนคุณมาเอาเงิน
เออ ครับ อืม อืม
<laughs> สมทบจากรัฐไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจ
<laughs> เออ เออ
เออจะทำเป็นเล่นเกมเหรออะไรเงี้ย
เออเออ
Big Brother อะไรเงี้ย
เอาเงินไปแจกเอาเงิน เนี่ยบางที
<chuckles>
ครับ
คิดแล้วคิดแบบ
อืม
คิดแต่มุมเดียวมุมแจกอะ
อืม
ครับ
แล้วก็คิดว่ากลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มจะต้องการเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ ครับเออ
คือคุณต้องไปคิด pain point ของแต่ละคน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับตรงนั้นสำคัญที่สุด
เพราะอย่างกลุ่มที่พูดถึงอย่างกลุ่มอาจารย์กลุ่มพี่บ๊วยอย่างนี้นะ
ครับ อือฮะ
ให้ไปติดอยู่บนทางด่วน2 ชั่วโมงครึ่งเขาไม่ไปหรอก
ครับ
อืม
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 อย่างเงี้ย ให้เขาไปเข้าแถวต่อคิวเงี้ยให้เขาวันละ100อย่าเลิกคุย
ครับ
อืม
มีค่าจอดรถอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหม
อ่าครับ
ค่าจอดรถชั่วโมง40 60เขาก็จ่ายได้
อืม อ่า
แต่ถ้าเขาอยากไปอ่ะ
อ่าฮะ ครับอืม
ใช่ไหม
ใช่มันต้องไปคิด ลูกเล่นในการที่จะชักจูงให้คนที่มีกำลังซื้อจริงๆเนี่ยได้ออกไปใช้สตังค์นะฮะ
ใช่ครับครับ
ซึ่งอย่าคิดว่าจะต้องเอาไปแจกนู่นแจกนี่จะครึ่งจะเสี้ยวจะบ้าบอคอแตกผมว่ามัน
อืม ครับและจริงๆจริงๆแล้วคนพวกนี้ถ้าสมมติอยากจะให้เขามาใช้เงินจริงๆนะครับ
ไม่เข้าทาง ครับ
คนพวกนี้ความต้องการของเขาอย่างเดียวครับคือว่าการใช้จ่ายเงินของเขาเนี่ย
อืม
จ่ายแล้วลดภาษีให้เขาจบ
ครับอ่า
เพราะคนพวกนี้เนี่ยระดับ
อ่าฮะ
tax ไอ้ blanket ของเขาเนี่ยผมคิดว่าอยู่
อืม ครับ
25-30 ขึ้นไปทั้งนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในทุกบาททุกสตางค์ถ้าเขาได้จ่ายไปและไอ้ตัวนี้เอามาหักเป็นค่าใช้จ่ายจริงนะครับ
ครับ อืม
แล้วเขาก็ไปสามารถประหยัดภาษีเขาได้ไอ้นี่เขา more than happy ครับรัฐบาลไม่ต้องไปยุ่งอะไรเขาเลยนะไม่ต้องไปสมทบเซี่ยว
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
พึ่ง ควบลูก <laughs> ไม่ต้องไป
ครับ
นะ
<laughs>
บอกเขาเลยใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ไปหักภาษีวงเงิน 15,000 20,000 30,000 50,000เอาไปเลยนะพวกนี้เพราะรายได้พวกนี้เขาเนี่ยในระดับ tax bracket 25 30 35นี่ผมคิดว่าโอ้เดือนผมว่าปีหนึ่งเขาก็คงได้เป็นล้านนะครับ
เออ ครับ ใช่ใช่ เออ เออ เป็นล้านอะฮะ
ล้านแล้วพวกนี้ก็ต้องเสียภาษี
รายได้มีเกินแสนขึ้นไปอยู่แล้ว
เยอะพอสมควร
ครับ
ครับใช่ครับเพราะ
ใช่
2 แสนอยู่แล้ว
ฉะนั้นตรงนี้ผมว่า key ของพวกคนพวกนี้อยู่แค่
เห็นด้วยครับ
อืม
นี้เท่านั้นเองครับ
เรื่องภาษีเรื่องใบเสร็จเรื่องเวลาเขาไปโรงแรมไปพักเขาไม่
อืม ครับ
ครับ
ไปแย่ง กับที่
ใช่
ใช่
ไปแจกไปแถมนะครับ
ใช่ไม่ต้องไปลง
ใช่
ร้านอาหารเนี่ยเขาก็ไปกินแบบมี
ทะเบียน ครับ
อืม
ราคาได้
เออ
ใช่ครับ
ครับวันนี้ผมไปดูเนี่ยมีร้านขายสเต็ก
อะฮะ
เรียกเนื้อพรีเมียม
ครับ
ครับ
นะครับชิ้นหนึ่งก็ประมาณ 5-6 พัน
อืม
อืม
ร้านเต็มหมดนะพวกนี้
อืม ครับ
อืมอืม
อืม
เขาไม่เห็นต้องรอเสี้ยวรอครึ่งรอสแกนบัตร
เออ
<laughs> ครับถูกครับนะครับ
<laughs> ครับ
เขาไปก็นะเขาไปสั่งอะไร
อืม
ซูชิ
อะฮะ
ซาซิมิแบบ
อืม
ครับ
ญี่ปุ่นแบบอาราคาส
เออ
โอมากาเสะ
กิน 10,000 กว่าบาท
ครับ <chuckles>
ใช่โอมากาเสะหัวละ5,000 6,000 10,000อะไรเงี้ยนะพวกนี้ก็ยังทานกันอยู่แล้วก็จองกันโอ้โหแบบล้นนะครับครับเดี๋ยวนี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่ปิดโควิดแล้วเนี่ยร้อยหนึ่งที่ปิดไปเนี่ยเขาเปิดมาไม่ครบไงครับ
เออ ครับ อืมอืม อืม อาใช่ใช่
100ที่ปิดไปผมว่าเปิดมาสัก 60% นะ 65 เต็มที่ที่เหลืออยู่ก็แปลว่า
ครับ อืม
supply หรือปริมาณร้านค้าเนี่ยมันหายไปพอปริมาณร้านค้าหายไปสมมติในทำเลนั้นเคยมีอยู่100เหลือ 60เนี่ยลูกค้าของ100เนี่ยมันก็เหลือแค่
อืม อืม
60 เจ้า
ครับ
นั้นเนี่ยมันก็กระจายลูกค้ากลับมาหาคนที่เปิดได้มันก็ดูเหมือนว่ามันเยอะขึ้นและแน่นอนในร้านนั้นก็ดูเยอะขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ตายไปสิ่งที่สูญเสียไปก็คืออีก35ร้านที่หายไปโดนเลิกจ้างไปนะครับสูญเสีย
อืม ครับ เออ อืม
เงินทางเศรษฐกิจไปอะไรไปแบบนี้ รัฐบาลไม่ได้สนใจเลยเพราะที่ผ่านมาเท่าที่เขาพูดมารัฐบาลไม่เคยไปอุ้มคนเจ๊งเลยนะคนที่มีปัญหาต้องปิดกิจการต้องอะไรรัฐบาลไม่เคยมีนโยบายเข้าไปดูเลยจะสังเกตดูไม่มีนโยบายอะไรที่เอื้ออำนวยให้คนที่ต้องปิดกิจการต้องเลิกจ้างต้องอะไรแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเลิกจ้างอย่างมีความสุขนะก็คือสามารถจะจ่าย
อืม ครับ เออ อืม ครับ
lay off ให้
อืม
พนักงานได้อะไรได้ตามขั้นตอนหรือตามที่กฎหมายระบุไว้โดยที่เงินส่วนต่างเงินส่วนเหลือเนี่ยรัฐบาลก็เข้ามาช่วยสมมุติอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ไม่มีเลยเขาต้องทนทุกข์ทรมานของเขาหรือถูกเบี้ยวพนักงานถูกเบี้ยวไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาฟ้องร้องเป็นคดีแรงงานไปอะไรไป
อืมครับ
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ถัดมาก็คือว่านโยบายของรัฐบาลที่กำลังจะทำวันนี้ผมเห็นด้วยนะครับต้องอุ้มคนที่เขาเข้าถึงรายได้ได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เป็นระดับที่หาเช้ากินค่ำอย่างที่อาจารย์สุรชัยบอกอย่างที่พี่บ๊วยบอกแต่ว่านโยบายมันไปไม่ถึงไงครับ
อืม ใช่ใช่ เออ อืม ครับใช่
เชื่อว่าเขาพยายามอยากให้จ่ายแต่มันก็ติดข้อจำกัดเรื่องความเป็นระบบราชการไงครับ
อืม
จ่ายไปแหมเดี๋ยวกลัวนู่นกลัวนี่กลัวไปกลัวมาต้องไปติดแอปถุงเงินอย่างเงี้ย
อืม ครับ อะฮะ ใช่
แม่ค้าขี่จักรยานขายลอตเตอรี่เนี่ยหน้าปากซอยบ้านผมเนี่ยนะครับเขาจะไปติดแอปถุงเงินยังไง
ครับ เออ
เอาไปเอาแอปมาที่ไหนอ้าวโทษลอตเตอรี่ห้ามซื้อด้วย
ครับ ลอตเตอรี่ห้ามซื้อใช่ลอตเตอรี่ห้ามซื้อบุหรี่ห้ามซื้อแอลกอฮอล์ห้ามซื้ออาครับ
ไม่ได้นะ ลอตเตอรี่ แอลกอฮอล์บุหรี่ห้ามซื้อห้ามซื้อ ก็จะซื้อได้แค่คุณป้าขาย
อืม
น้ำนมถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองน้ำเก๊กฮวยนู่นนี่ไปอะไรไป
น้ำเก๊กฮวย <laughs>
นะครับแล้วก็ร้านค้าก็ต้องไปซื้อนะครับแล้วเวลาซื้อของเขาเนี่ยคือ
ครับ อะฮะ
6 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับ
อืม
เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
AI จะต้องหยุดระบบเพื่อประมวลผล
อืมครับ
ครับ AI เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันใช้
เอไอต้องนอน
286 หรือ 386ไม่รู้ <laughs> เป็นเครื่อง PC สมัยก่อนนะ เวลากว่าจะอ่านที่ก็กืดกืดกืดอะไร
<laughs> เดี๋ยวนี้เข้าไป Core i7 แล้วมัน286อยู่
คือถ้า
มันยังต้องหยุดประมวลผลอีกครับพี่ผมก็งง
<laughs> เออ ครับเออ
คือวันนี้ถ้าจะแนะนำอันหนึ่งก็คือว่าเอาละถ้าอยากจะกระตุ้นนะ
ครับ
คนที่เรียกว่าคนกลางๆที่พอมีเงินเก็บมีรายได้อยู่
อือฮะ
คนที่มีเขาเรียกเกษียณแล้วหรือมีตังค์เนี่ย
ครับ
ครับ
คือมันควรจะแยก segment ให้ชัดเลย
อืม
นะครับโดยเฉพาะอ้าวคุณจับคนเขาเรียกว่าคนกลางชั้นกลางที่เป็นครอบครัวใหม่มีลูกเนี่ย
ครับ
มีสองคนเพิ่งแต่งงานหรืออะไรข้อมูลพวกนี้ผมว่ามีในมือหมดนะ
ครับ
ใช่ใช่
เป็นข้าราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือพนักงานเอกชนที่มีเงินเดือนมีครอบครัวใหม่ครอบครัวเล็ก เพิ่งซื้อบ้านซื้ออะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
คนเหล่านี้ คุณเขาต้องซื้อของกินของใช้ให้ลูกให้ครอบครัว
อ่า
คุณก็ไปกระตุ้นเขาจะเอาใบเสร็จมา เกี่ยวกับเรื่องฐานภาษีเนี่ยผมก็เห็นด้วย
อืม
แล้วเราก็เปิดซะหน่อยอย่าไปกลัวว่าการลดภาษีคือการลดนะการลดภาษีมันคือการเพิ่มก็ได้
อืม
อืม
ใช่
ลดเพื่อเพิ่มไม่ใช่ลดเพื่อลดนะ
ใช่ อืม
ครับ
เช่นวันนี้ภาษีส่วนบุคคลเนี่ยเราจะไม่เห็นในช่วงโควิดเนี่ยมีเรื่องภาษีนอกจากเลื่อนการยื่น
เพิ่มรายได้ ครับ อืม
ไอ้ประกันสังคมนี่มีการลดนะ
ใช่
แต่แก๊ปภาษีไม่มีลดเลยนะเรื่องภาษี
อืม
อืม
ส่วนบุคคล
เต็มเต็มครับ
ภาษีเงินได้ครับ
ใช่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 
ใช่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็อนุญาตครับให้ไม่ต้องส่งครับ
ภาษีเงินได้ ใช่ตัว
อืม
percentage ของตัวฐานภาษี
ครับ
อืม
ช่องภาษีไม่ได้ลง
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างถ้าจะพูดถึงเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่ง หักค่าลดหย่อน
อืม
แบบเหมาจ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ยหัวละแสนเนี่ย
อ่า ครับ อืม
วันนี้คุณเปิดเลยได้ไหม
อืม
เออ
ใช้เท่าไหร่ใช้จริงเท่าไหร่ซื้อของให้ลูกซื้อของเข้าครอบครัวพาไปเที่ยวมีใบเสร็จมีเติมน้ำมันมีอะไรเนี่ย
อืม ใช่ใช่
อันนี้คุณเปิดเพดานให้เขาใช้เลยไหม
ครับ
อือฮะ ครับ
ใช้เท่าไหร่ก็หักภาษีตามช่องภาษี
อืม
ทำจริงอืม
คุณ
อ่า
อืม
คุณตก 15จะก็ลดได้15
ครับ
อืม
ตก
เออ
ลดตก20อ่ะ ตัดกันไปเลย
อืมครับและเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าเงินมันจะสะพัดให้เห็นเห็นเลย
คืออย่างเงี้ยผมคิดว่าเขากล้าไปรูดบัตรไปซื้อ
ครับ อืมอืม
แล้วก็อาจจะซื้อในช่วงปลายปีนี้เยอะหน่อยเลยเพราะเฮ้ยปีนี้โปรโมชั่น
ครับใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับให้พาพ่อพาแม่ไปเที่ยวเลย
เออ
พาคนเนี่ยว่างๆวันธรรมดาไม่ต้องวันหยุดอ่ะ
เออ อืมใช่
ไม่ต้องคนละครึ่งด้วย
ใช่
กูจ่ายเต็มแต่ลดภาษีกูหน่อย
เออ <laughs> ใช่
ใช่ไหม
อ่ะทีนี้
ช่วย
ครับเออ
พ่อแม่ไปเที่ยวหน่อยอย่างเงี้ย
คือเรื่องง่ายๆเนี่ยเหมือนกับเส้นผมบางภูเขาเนี่ยไม่เลือกนะไม่เลือกที่จะเดินตามเส้นทางนี้ไงใช้นโยบายภาษีนโยบายการคลังแบบง่ายๆนี่แหละ
ครับ คือ
ครับ
นะฮะ
มาตรการภาษีเนี่ยเราไม่ได้เรียกร้องให้ถึงขั้นว่าต้องไปลดแกป ลด step นะ
อืม ครับ
ไม่ต้องไป ลด5ลด10ลด 15 ไม่ต้องลด
ไม่ต้อง เออ
แต่ไป เพิ่มส่วนลด
เออหักลดหย่อนใช่ใช่
ค่าใช้จ่ายส่วนบุคคล
อืม
ใช่
แต่ไอ้ส่วนที่มันเพิ่มเนี่ยคือส่วนที่ต้องมีเอกสาร
อ่าฮะครับ
มันก็จะยั่วยวนให้คนชั้นกลาง
อืม อืม ครับ
เอางี้ง่ายๆนะ จ่ายค่าทางด่วน3ด่านทุกเช้าเลย100 กว่าบาทไปกลับ300เนี่ย
เออ ครับ อืม
พวกนี้ผมใช้ไม่ได้เลย
เออ เออฮะเอามาหักเป็นค่าลดหย่อนสิใช่ไหมเออ
อย่างเงี้ย เสียค่าทางด่วนแล้วไปติดแช่อยู่2
ครับ
ชั่วโมงด้วยนะไม่รู้จะคิดตังค์กับใครเนี่ย
เออ ครับเออ
ลงมาก็เติมน้ำมันไปอีก1,000
เออ ครับอืม
เนี่ย
<laughs> เพราะไปเผาบนทางด่วนแล้วครับ
ชีวิต